ก็กราบสวัสดีครับผมก็อยู่กันในเกม Zone four ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลย ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาสุ่มเหรียญสล็อต แต่ว่าจำนวนเนี่ยเท่าไหร่ผมยังไม่รู้เพราะว่า ด้นสดเลยจะมาเปิดส่องแล้วก็ดึง ว่าสุ่มแล้วมันจะได้เงินประมาณเท่าไหร่แต่ว่าจะไม่บอกจำนวน ต้นทุนที่ใช้สุ่มเพราะว่า จะมีทั้งของผมเองแล้วก็ราคาของแต่ละคนเนี่ยมาตั้งราคาไม่เท่ากันก็ตามนั้นเดี๋ยวผมจะซื้อมาเท่าที่แบบว่าเอ้ยราคามันเริ่มสูงแล้วผมจะไม่ดึงอะไรทำนองนี้แล้วก็จะมาดูว่าซื้อมาเปิดแล้วก็จะได้ประมาณประมาณเท่าไหร่ไอ้ ที่สุ่มลูกแก้วเนี่ยผมจะซื้อเป็นที่สุ่มลูกแก้วนะแล้วก็มาย่อยเองเนี่ย เตรียมกดกระเป๋ามาด้วยนะเนี่ย จะใช้เงินในส่วนของตัวเด็กก่อนจะไม่ใช้เงินตัวหลักขออนุญาตเก็บลูกแก้วก่อนเลยมันแยกกันได้ไหมเนี่ย <laughs> ลูกแก้วขาวเดี๋ยวนี้เขา อืมเขาก็เอาบวกแปดกันหมดแล้วปะ อันนี้มันอยู่ตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆแล้วว่าไอ้ลูกแก้วขาวเนี่ยดูดิเฮียแม่งสิบห้าลูก โอ้แต่ก่อนนี้ได้มานี่เก็บจังเลยอะเดี๋ยวเปิดซองกันเลย ปั๊บ ออฟ หูย สิบสามเอ็มเลยอะ นี่นี่ วี สามห้า ฮะ มันมีคนรอดึงนะ ผมคิดว่าเขาก็ทำแบบเดียวกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างช่องทางการหาเงิน สำหรับคนที่ไม่รีบ สี่ร้อยสี่สิบสาม สี่สิบ ได้ เดี๋ยวไป ขออนุญาตเอาตัวเด็กวิ่งไปตั้งใจจะทำตั้งแต่ก่อนปีใหม่ไม่ได้ทำสักทีไอ้ สุ่มสล็อตเนี่ยโอ้โหไม่สี่สิบคนมัน ตั้งร้านเยอะวะเนี่ยมันไอ้สองพันหกนี่ คุ้มหรือเปล่านี่ไม่รู้นะสี่ร้อยสี่สิบสามอันดึงให้หมด วี สี่สิบหก แล้วก็ วี สามสิบแปด โอ้โห ยาว พยายามตัดนะโอ้โหต่อไป ซี หนึ่ง เอาตัวหลักดึงเองก็ได้ ซี หนึ่ง เฮ้ยผมต้องจำก่อนนะว่าของผมเนี่ยมีเท่าไหร่สามเจ็ดเจ็ดห้าอืม แปดสิบห้า แปดสิบห้า สี่สองอันนี้พอได้ พอตัวเด็กวิ่งไปได้โอเคดึงถ้าเกินถ้าไปราคาประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ผมไม่อยากดึงนะ โอ้ยมัน บาทเดียว <laughs> อย่างเงี้ย นับแพงไหมดึงดีหรือเปล่าวะ สองพันเจ็ด เนี่ยควรดึงอยู่ไหม ผมเคยตั้งขาย สองพันเจ็ด ขายออกทั้งหมด นะ ไอ ไออันเนี้ย ผมเคยตั้งขาย สองพันเจ็ด ขายออกทั้งหมด ไอที่สุ่มลูกแก้วเนี่ย ผมเลยคิดอยู่ว่ามันควรดึงดีหรือเปล่า อย่างอันเนี้ย มันขาย หนึ่ง เค ใช่ป่ะ สองพันเจ็ด เกิดเราสุ่มได้ บวกห้าใช่ป่ะ เราได้มาประมาณ ห้าพัน เกิดเราสุ่มได้บวกสามก็ได้มาประมาณ สามพัน เจ็ด เอ็ม วี สิบสาม เอาเป็นว่า เอาตัวเด็กไปดึง สองตัว วี สิบสาม โอเค ดึงล้านนี้ไปหมดแล้ว แล้วก็จะไปดึงอีก สามล้าน โอเค ก็เหรียญสล็อต หนึ่งหมื่น ซี หนึ่ง วิมลรัตน์ เดี๋ยวสลับจอเลย ให้ไปดูว่า <laughs> กูเอาตัวไก่ไปดึงจริงๆ อ่ะ โปรแกรมอัดกูแม่งสลับจอไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดึงมาให้หมดเลย ซี หนึ่ง วิมลรัตน์ อาจจะเสียเวลานิดนึงนะ เจอแล้ว ผมหาแป๊บเดียวเจอเลย หนึ่งหมื่น สอง ดึงหมดเลย สิบสาม เอ็ม นี่นะ ดึงจริงนะ หายไปแล้ว เอ้า มีเพิ่มเข้ามาอีก โอ้ วี เจ็ด ดึง ดึงให้หมด โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ดึง โอเค เดี๋ยวผมจะมารวมของนะ โอ้ย แปดพัน แปดพัน แล้วก็ลองเอามาประมาณคูณสาม ขั้นต่ำนะ คูณสาม แป๊บนึง นี่กูซื้อมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ซื้อมาทำเหี้ย เหี้ย ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเปิดออกมาแล้วเนี่ยจะได้ประประมาณเท่าไหร่แล้วก็จะไปย่อยเนาะโอเคมาเปิดเลย เอ้า ผมไม่ได้ตั้งมาโครไว้ <laughs> แป๊บหนึ่งโอเคเรียบร้อย เปิดเลย เป่าเต็มปะ ไม่น่าเต็มหรอกเนาะสองช่องแล้วใครเข้ามายืนดูเนี่ย อุ้ย ซื้อมาเยอะก็นานเหมือนกันเนี่ยตอนแรกอะคิดว่าเออแปดพันก็คิดว่าน้อยแต่พอลองเอามาขั้นต่ำ คูณสามลองแปดพันคูณสามแล้วก็ลองไอเหรียญที่ซื้อมาอีก หมื่นสาม เพื่อเฮียอะไร เฮ้ยมันถึงมันจะถึงห้าหมื่นปะ อาจจะไม่ถึงนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสุ่มถึงห้าหมื่นหรือเปล่าเดี๋ยวเอาไว้เป็นแบบ ตัดไปตอน สุ่มครบแล้วก็ย่อยจนครบเลยแล้วกันเนาะอ่ะผมก็สุ่มเสร็จแล้วก็ไปนอนเล่นโทรศัพท์มารอแบบสักพักหนึ่งเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูดีกว่าจะได้เหรียญเท่าไหร่เหรียญสล็อต สล็อตแปดแปดแปดนะ เว็บดีเว็บตรงแตกง่ายได้จริง โอ้ ได้สามหมื่นห้า ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะนะ ตอนแรกกะจะเอาสัก ห้าหมื่น สามหมื่นห้าพอแล้วไอ้เหี้ยไม่งั้นกูแบบ <laughs> ไม่ต้องทำเหี้ยกันพอดีเดี๋ยวผมเนี่ย เอาอีกตัวหนึ่งสุ่ม ไม่ได้เอาตัวหลักสุ่มนะก็ประมาณนี้เดี๋ยว สุ่ม เสร็จยังไงเนี่ยเดี๋ยว จะมา ดูให้ก็ประมาณนี้มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ ผมจะไม่ใช้ตัวหลักสุ่มนะเพราะว่ากูเอาเวลาไปลงดันดีกว่าแล้วก็จะไปเปิดสุ่มอีกเครื่องหนึ่งไว้ดีกว่านะเจอกัน ตอนสุ่มเสร็จ มาก็กลับกันมาในผลสรุปนะว่า ได้อะไรมั่งเดี๋ยวขอสลับจอก่อนเลยมาก็สลับจอมาแล้วนะ เดี๋ยวอย่างแรกขอดูก่อนเลยนะ ได้ฉายาหรือเปล่า ตีแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะ <laughs> มีหรือเปล่า ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้แฟนตาสติกว่ะ สามสิบห้าเค แต่บางคนก็สุ่มเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวเรื่องเงินมาดูกัน ตอนแรกผมเนี่ยจะมีประมาณ แปดสิบเจ็ดจุดหก เอ็ม แป๊บนึงขอบวกลบดูก่อน ได้มาทั้งหมด สามสิบห้า เอ็ม พอได้นะ โอ้ สามสิบห้า เอ็ม ถ้าคิดเป็นเรทเหรียญเฉยๆนะ แบบไม่ได้คิดไอ้ลูกแก้ว เอ่อ ไอ้เหรียญสล็อตอะจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ โห ก็ประมาณ สามสิบเจ็ด เอ็ม แต่ว่าผมอาจจะใช้ต้นทุนน้อยกว่านี้นะ เพราะว่าผมซื้อเป็นที่สุ่มลูกแก้ว อยากดูไหม ดูเปิดซองดูไหม ตอนเนี้ย สล็อต แปดแปดแปด เว็บดีเว็บตรงนะ ตอนนี้เท่าไหร่ โอ้ยแพงขึ้นว่ะ <laughs> ทำไมแพงขึ้นวะ อุ้ย สองพันหก ก็ประมาณนี้นะ เรื่องเหรียญสล็อต เงินที่ได้ก็ประมาณ สามสิบห้า เอ็ม ถ้าเกิดเลือกซื้อราคาดีๆเนี่ย กำไรนะ ก็ถ้าเกิดอยากได้เอามาเปิดเองนะ โขงรับเลย สองจุดห้า ไอ้ที่สุ่มลูกแก้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอส่องของซะหน่อย เช็คราคาของตลาดเนาะ อันไหนที่มันหายากๆผมก็ไม่เช็คนะ มันแบบบางอันมันไม่มีอ่ะ โอ้ยหน้าอิ่มแม่งแพงเหี้ย ทำไมหน้าอิ่มราคามันขึ้นวะ โอ้ใช่ป่ะ แต่ก่อนตอนมาใหม่ๆ ไอ้หน้าโซนโฟเนี่ย ถูก ถูกเป็นขี้ แต่พอหลังๆมาแบบ บางคนเขาไม่ใส่กันแล้วไง หน้าอิ่ม เขาอยากได้หน้าโซนโฟ เขาอยากได้ขี้ไง ดูอะไร ดูลิงปะ มังกี้ เซตมังกี้ โอ้โห อ๋อ รีเจน ก็ว่าทำไมแพง เฮ้ย ดูแบรนด์ทัดกันดีกว่า โอ้ สิบ เอ็ม ใบอันทัดนี้ แถมกับโปรโมชั่นนะ เลยถูก อืม เซตใหม่มันชื่ออะไรวะ ชื่อแปลกๆ เฮ้ย ไหนๆก็พิมพ์มาแล้ว ดูเมจิกซะหน่อย ถูกอะ อ้าว เฮ้ย อะไรวะ What the fuck ทำไมไอ้พวกนี้มันถูกอะ <laughs> มันถูกขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย คนทำสายสนดุลได้ ออเดฟ เอส พี กับ ออเดฟ โอ้โห แม่งยังแจม สามชิ้น อ๋อ บางชิ้นก็แพงนะ ดูหมวกแกะซิ ชีฟ เฮ้ย ไม่มีว่ะ ซามูไรดูไปทำไมวะเนี่ย โอ้โห โอ้สวยมากเลยอะนะ ก็มีประมาณนี้ สามสิบห้าเค ไม่ได้ฉายา แล้วก็ได้เงิน สามสิบห้าเอ็ม ถ้าคุณเลือกซื้อดีๆ กำไรไม่มีดราม่าใช่ไหม แบบไอ้เฮียนี่มาทำดูราคาเหรียญแล้วแบบ เออ เฮียแม่งเรื่องเซนอีกแล้ว ไม่ดราม่าเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ มันแบบไม่มีอะไรให้ทำ แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยลงคลิปด้วย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ย้ายบ้าน เห็นปะของข้างหลังแต่ก่อนมันจะรกมาก ตอนนี้ไม่มีขนออกไปหมดแล้ว ก็อาจอาจจะไม่ได้ลงคลิป ค่อนข้างที่จะนาน ก็อยู่ในช่วงการย้ายบ้าน แล้วก็คอนเทนต์ก็ไม่มี คอนเทนต์แต่ละอย่าง มึงใช้เงินหมดเลยเกมเฮี้ยนี่นะ กูบอกเลย เละ ก็วันนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย บายบาย เจอกันใหม่ ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนเดิม ก็รอดูเอา